1 2 3 4ใครได้ แถวนี้พระอาจารย์ ของใครฮะ แถวนี้ วิทยากรชื่อ ไหนล่ะหัวหน้ากลุ่ม กลุ่มวิทยากรชื่อหลวงพี่นคเรศลุกขึ้น หัวหน้ากลุ่มลุกก่อนเดี๋ยวลูกน้องลุกตาม เอาลุกค่ะ แถวนี้ลุกค่ะ สมุดปากกาด้วยของตัวเองด้วยอย่าลืม ออกไปข้างนอกใส่รองเท้ารอพระอาจารย์ค่ะ ฮะ ไปทำอะไรครับเดี๋ยวพระอาจารย์เขาสิบอกว่าเขาสิพาเจ้าไปใส่เขาสิบอก จะขี่สงสัยนี่เจ้าถามข่อยหลายเทื่อแล้ว ออกไป หัวหน้าอย่าลืมกระดาษปอนนะลูก กระดาษหัวหน้าอย่าลืมกระดาษ หัวหน้า หัวหน้า หัวหน้าแต่ละกลุ่มอย่าลืมกระดาษกับปากกาเมจินะคะ เอาไปเลยกลุ่มละ1แผ่น คุณครูแจกเลยนะคะ แจกกระดาษเลย กลุ่มของ อาจารย์ต้น ลุกขึ้น เร็วเร็วเร็ว ไหน ไหนไหนกลุ่มของอาจารย์ต้นอยู่ไหน นี่ใช่ไหม แล้วอันนั้นลุกทำอะไร โอ้ยหัวหน้ากลุ่มก็พอหัวหน้ากลุ่มแหละเนาะ อ้าวไปใส่รองเท้าแล้วก็ยืนรอท่านอาจารย์ต้นใส่ชุดสีขาวนะคะ เดี๋ยวท่านจะมาหานะ อ้าวไป กลุ่มของท่านอาจารย์ อารยะ พระอาจารย์อารยะ ลุกขึ้น เรียกหาแต่เจ๊หงแหละเนาะ <laughs> ไปใส่รองเท้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ไปใส่รองเท้าให้เรียบร้อยก่อน อันนี้พระอาจารย์ที่เดินนำหน้าเรานี่พระอาจารย์ อารยะนะคะ อย่าลืม อย่าลืม กลุ่มของพี่พรามอยู่กลุ่มนี้ใช่ไหมเอ่ย ข้างหลัง มีกี่คนเอ่ย 1 2 3 ม.3 ม.3 มีกี่คนคะ ยกมือขึ้นม.3 ทั้งหมดใช่ไหมม.3 มาข้างหน้ามาหาพี่พรามตรงนี้หน่อย เอากระดาษมาด้วย นั่งก่อนนะ นั่งลงม.3 นะคะ กลุ่มของเรา เป็นกลุ่มที่ 3 ให้แบ่งครึ่งกระดาษ ให้แบ่งครึ่งกระดาษขีดแบ่งครึ่งกระดาษเนาะ และเขียนบนหัวกระดาษตัวใหญ่ๆว่ากลุ่มที่3การคบมิตร การคบมิตรตัวใหญ่นะคะ แล้วทีนี้การคบมิตรเนี่ยมันจะมีอยู่คนดีกับคนไม่ดีใช่ไหม ให้เขียนฝั่งหนึ่งว่าคบคนดี 2คบคนไม่ดี เอาคบคนดี13ข้อ คบคนไม่ดี13ข้อ อย่างเช่นการคบมิตรดี มิตรดีเขาจะเป็นอะไรคะ เป็นคน ซื่อสัตย์ เป็นคนกตัญญู เป็นคนรักความสะอาด เป็นคนรักษาคำพูดอะไรอย่างเงี้ย ให้เราออกแบบเป็น mind mapping เป็นข้อออกมาว่าระหว่างการคบมิตรดีเนี่ยมันมีอยู่13ข้อน่ะ มิตรดีลักษณะเป็นแบบไหน และคนไม่ดีเป็นแบบไหน โอเคเนาะ เสร็จแล้ว <coughs> จะมี2คนที่ออกมาถือป้าย คนไหนให้เลือกด้วยนะ ให้มี2คนรับหน้าที่ในการถือป้ายซ้ายขวา และ2คนทำหน้าที่ในการนำเสนอผู้ชาย1คน ผู้หญิง1คน โดยออกมาหน้าชั้นเขาจะมีการจับฉลากก่อน จับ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 มาได้กลุ่มของอาจารย์ดร.yasothara พวกคณะของพวกเรานี่ออกมาทั้งหมดเลย คนถือป้ายก็รับหน้าที่ถือป้ายไป ไมค์ก็จะเป็น2คน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง yasothara สิริภาประภากร ชื่อเล่นชื่อน้องหงค่ะ หนูอยู่กลุ่มที่3ชื่อว่าการคบมิตร ซึ่งมิตรนี้มีทั้งมิตรแท้และมิตรเทียม เสร็จแล้วต่อจากนั้นปุ๊บหนูได้รับหน้าที่ในการนำเสนอมิตรแท้ค่ะ มิตรแท้มีทั้งหมด 13 ข้อ ดังนี้ 1 2 3 จนถึง 13 เสร็จแล้วปุ๊บให้ผู้ชายนำเสนอต่อ สวัสดีครับ ผมชื่อจุดจุดจุดนามสกุลชื่อเล่นอยู่กลุ่มที่ 3 การคบมิตร ผมได้รับหน้าที่ในการนำเสนอในเรื่องของมิตรเทียมมีทั้งหมด 13 ข้อครับ มีดังนี้ก็ 1 2 3 4 5 ดังนั้นใครจะเป็นผู้นำเสนอคะ คนนี้แหละ หน้าตาหล่อกว่าเพื่อนเลย แล้วก็ผู้หญิงล่ะคะ มองหาแต่กันเนี่ยเนาะ เวลาไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องดีทำกันดีแท้ เวลาไอ้ดีๆเนี่ยมองหาแต่กัน ไหนเอาคนไหนคะ คนไหน ให้คุยกัน โอเคไหม ดังนั้นพวกเราเขียนตัวใหญ่ๆ ตัวสวยๆ แล้วก็ออกแบบให้สวยที่สุดเท่าที่จะสวย มีพงมีภาพมีอะไรลงไปด้วย ได้ทั้งหมดเลยอยู่ที่เราจะออกแบบของเรานะคะ ส่วนที่เหลือเราจะไปทัศนศึกษาเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวอะไรที่เกี่ยวข้องกับการคบมิตร แล้วก็หลังจากนั้นคุณครูมีเบรกช่วงบ่ายไหมคะคุณครู มีเบรกนะคะ เราจะเจอกันที่นี่อีกประมาณ 1 ชั่วโมง สัญญาณระฆังจะดังขึ้น คุณครูขาเวลา 14 นาฬิกา 1 นาทีให้ตีระฆังดังๆหน่อยเนาะ นี่ระฆังอยู่ข้างหน้านี่ต้นไม้นะ ปึ้ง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 ให้หนูหน่อย แล้วทุกกลุ่มเขาก็จะทยอยส่งเด็กเข้ามาเพื่อที่จะให้เด็กพักเบรก เด็กจะพักเบรกประมาณ 15 นาที แล้วก็หลังจากนั้นเด็กก็จะออกมานำเสนอมาแมปปิ้งนะคะ แล้วก็จะเป็นสรุปเสร็จแล้วก็พิธีขอขมาแล้วก็ปิดโครงการนะคะ โอเคเนาะ คุณครูอยากจะกลับบ้านได้เร็วหรือยังคะ คุณครูก็บอกว่ามึงถามยังเนาะ ตอนนี้จิตฉันอยู่บ้านแล้ว <laughs> จิตฉันอยู่บ้านแล้ว โอเค ลุกขึ้นไปใส่รองเท้านะคะ รอพี่พรามคนสวยใส่รองเท้านะคะ แล้วก็เป็นแถวนะคะ เอาออกไปเลย